สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษานะครับ เรายังอยู่ในในหน่วยการเรียนรู้ที่สองชีวิตและครอบครัวเช่นเดิมนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ การดูแลตนเองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางเพศนั้น เรามีวิธีรับมือมีวิธีดูแลต่อตัวเราอย่างไรนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเพื่อ แนะนำนะครับ เป็นการแนะนำแล้วก็ให้เราปฏิบัติตามนะครับ ในทางที่ดีนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของนะครับ มาดูนะครับ เมื่อเราเจริญเติบโตนะครับ ฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศอยู่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เราไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ ไม่ต้องไป ตกใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะช่วงวัยของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลสุขอนามัยทาง เพศของเรานะครับ ให้ดีนะครับ ด้วยการปฏิบัตินะครับ ในแนวทางดังนี้นะครับ ด้านร่างกายนะครับ เพศชายนะครับ เพศชายต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าเย็น อันนี้คืออย่างน้อยนะครับ ใครที่ไม่อาบน้ำอย่างเช่นวันไหนมาโรงเรียนไม่อาบน้ำ ฉะนั้นแล้วนักเรียนคืออ่าดูไม่ดูแลตัวเองแล้วหนึ่งนะครับ ถ้าคนใดที่อาบน้ำมาโรงเรียนและกลับไปบ้านอาบน้ำอีกแสดงว่าคนนั้นดูแลตัวเองได้ดีนะครับ ในเรื่องการอาบน้ำข้อที่สองนะครับ สวมกางเกงที่ไม่เปียกชื้น ไม่คับหรือรัดจนเกินไปนะครับ ให้นุ่งใส่แบบพอดีพอดี ถ้าเราใส่เปียกชื้นนะครับ ผู้ชายนะครับ เป็นโรคแน่นอนนะครับ เป็นโรคผิวหนังแน่นอน บ้านเราจะเรียกว่าสังคังนะครับ บ้านเราฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องใส่กางเกงที่สะอาดนะครับ ไม่คับเกินไปหรือไม่รัดเกินไป ข้อที่สามนะครับ ระมัดระวังไม่ให้อวัยวะเพศได้รับการกระทบกระเทือนแรงๆ อย่างเช่นเราอาจจะหยอกล้อกับเพื่อนนะครับ เพื่อนเลยแกล้งเราโดยการไป กระทบกระเทือนนะครับ กระทบกระเทือนแรงๆบริเวณอวัยวะเพศของเรา เราก็จะเกิดอาการจุก และก็เจ็บนะครับ แต่ถามว่าอันตรายไหมอันตรายนะครับ อันตรายมาก ฉะนั้นแล้วเราอย่าไปแกล้งเพื่อน หรืออย่าไปเล่นอะไรที่มัน พิเรนนะครับ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอวัยวะเพศด้วยนะครับ ไม่ให้มันกระทบกระเทือนแรงๆต่อมานะครับ ก็คือหากอวัยวะเพศของเรามีอาการผิดปกติ เช่น รู้สึกคัน บวมหรือมีน้ำหนองไหลออกมา เราควรรีบนะครับ รีบเลยนะครับ พบแพทย์เพื่อทำการรักษา นะครับ อันนี้คือเรื่องของด้านร่างกายเพศชายนะครับ ต่อมาเพศหญิง เพศหญิงก็เหมือนกันครับอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับสวมชุดชั้นในที่แห้งและสะอาดไม่รัดจนเกินไป แล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะครับใส่ให้มันพอดีนะครับระมัดระวังไม่ให้อวัยวะเพศได้รับการกระทบกระเทือนนะครับหากมีการผิดปกติก็ต้องอ่ารีบพบแพทย์นะครับไม่ไม่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าจะเป็นการตกขาว มีกลิ่นหรือคันนะครับเราต้องรีบรักษาสิ่งที่สำคัญนะครับระหว่างมีประจำเดือน อันนี้คือผู้หญิงนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับวงข้อที่ห้านะครับ คือข้อที่สำคัญมากเพราะระหว่างมีประจำเดือนควรรักษาอวัยวะเพศอยู่เสมอ นะครับเราต้องรักษาความสะอาดครับ การเป็นประจำเดือนในแต่ละวันในแต่ละวันถ้าคนไหนเป็นมากเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผ้าอนามัย แต่ถ้าคนไหนเป็นน้อยถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะลดเรื่องของกลิ่น แล้วก็สะสมเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโรคด้วยครับเราต้อง ดูแลนะครับรักษาความสะอาดในรูปภาพด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น วิธีการห่อผ้าอนามัยนะครับถ้านักเรียนนะครับมาโรงเรียนนักเรียนหญิงคนใดที่มีประจำเดือนแล้วและขณะที่มาโรงเรียนนะครับเราเป็นประจำเดือนนะครับเราก็เก็บผ้าอนามัยนะครับของเราอย่างถูกวิธีนะครับพับนะครับใส่ซองกระดาษแล้วค่อยนำไปทิ้งนะครับในถังขยะ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับเพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ร่างกายขับของเสียออกมาฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลรักษาในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ด้านอารมณ์นะครับผู้หญิงและผู้ชายเหมือนกันครับพยายามสร้าง สร้างความรู้สึกที่ดีต่อเพื่อน ไม่เห็นแก่ตัวและก็เสียสละต่อผู้อื่นให้ได้มากๆนะครับควบคุมอารมณ์ไม่พอใจ และให้อภัยเมื่อถูกเพื่อนล้อเลียนนะครับ ถูกล้อเลียนการเปลี่ยนแปลงของตัวเองนะครับ แล้วก็มีความจริงใจต่อคนอื่นมีความซื่อสัตย์มีความหวังดีจิตใจร่าเริงอยู่เสมออันนี้คือด้านอารมณ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสังเกตรูปนะครับที่ครูเอามายกตัวอย่างนะครับ มีหลากหลายอารมณ์นะครับฉะนั้นแล้วเราควรนะครับเราควรพยายามสร้างความรู้สึกที่ดีต่อคนอื่นอยู่เสมอนะครับอันนี้คือเรื่องของสภาวะอารมณ์มา การดูแลตนเองในเรื่องของสังคมด้านสังคมนะครับ ฝึกปฏิบัติการแสดงกิริยามารยาท ทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับการแสดงออกท่าทางต่างๆของตนเองเราต้องให้เหมาะสมกับวัยนะครับนักเรียนดูที่รูปภาพนะครับเห็นไหมอ่ามีการแต่งหน้าให้ผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชายอย่าอย่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับอ่าเราต้องแต่งตัวนะครับให้เหมาะสมกับวัยของเรานะครับเราเป็นนักเรียนแล้วก็ต้องแต่งชุดนักเรียนให้สวยงามให้สะอาดอยู่เสมอนะครับสร้างบุคลิกที่ดีให้กับตนเองยืนครับยืนตรงนั่งหลังไม่งอเหมือนกับนั่งเรียนเห็นไหมครับนั่งขาชิดเป็นต้นนะครับแสดงความเคารพต่อ สิทธิของตนเองนะครับแต่อย่าลืมว่าอย่าไปละเมิดนะครับไม่มีสิทธิ์ละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วยเราต้องเปิดโอกาสนะครับเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการแสดงความคิดเห็นรอบด้าน นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่หรือตามใจเพื่อนตลอดอย่างนี้ไม่ได้ครับ เราต้องนะครับหาทางที่ดีที่สุดแก้ปัญหาร่วมกัน นะครับอาศัยความคิดเห็นของหลายๆคนนะครับเพื่อที่จะ ทำอย่างไรก็ได้ให้เราไปได้สวย นะครับในสังคม ดึงการเรียนชวนกันเรียนไม่ใช่ว่าชวนกันเล่น ดึงกันเที่ยวไม่ดีนะครับฉะนั้นแล้วด้านสังคมเป็นด้านที่สำคัญเป็นด้านที่ละเอียดอ่อน นักเรียนคนใดนะครับที่เรียนเก่งๆก็ให้ช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นนะครับคนใดที่ไม่เก่งก็อย่าปิดโอกาสของตนเองนะครับเปิดรับโอกาสแล้วก็ให้เพื่อนช่วยเหลือเราเราก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของอาการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านสังคมของเรานะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีงานนะครับ ก็คือง่ายๆเลยวันนี้นะครับคุณครูจะให้การบ้านนักเรียน ให้นักเรียนไปปฏิบัติการดูแลร่างกายของตนเอง ให้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยให้สะอาด นะครับไปดูแลตัวเองเรื่องของผมเรื่องของเล็บ นะครับเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเรานะครับไปดูแลให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่สำคัญเลยโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับคนใดที่เป็นประจำเดือนนะครับควร ฝึกนะครับฝึกการเก็บผ้าอนามัยใส่ซองกระดาษนะครับช่วงนี้นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ วิธีการดูแลตนเองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีครับ